มหาเศรษฐีกลับบ้านเร็วกว่าปกติ แต่สิ่งที่เขาเจอในห้องลูกชายทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น แม่บ้านกำลังทำบางอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด ความลับในกล่องไม้เล็กๆ จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล คุณกล้าดูจนจบไหม เพื่อค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ แสงสนธยาสีส้มอ่อนคลี่ตัวเหนือคฤหาสน์กว้าง อากาศเงียบจนได้ยินเสียงรองเท้าหนังของมหาเศรษฐีกระทบพื้นหินอ่อน เขากลับถึงบ้านเร็วกว่าทุกวัน หัวใจยังเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าจากการประชุมหนักทั้งวัน เมื่อเปิดประตูใหญ่กลิ่นดอกลิลลี่จากแจกันกลางโถงลอยแตะจมูก แต่มีบางอย่างแปลก กลิ่นอีกอย่างหนึ่งเจือจางอยู่ในอากาศ กลิ่นที่เขาไม่คุ้นเคย เสียงกระซิบเบาๆเล็ดลอดลงมาจากชั้นบน เสียงที่ไม่ควรดังในเวลานี้ เพราะลูกชายของเขาควรจะอยู่ในห้องเรียนพิเศษ และแม่บ้านก็ควรจะจัดสวนด้านหลัง เขาไล่ตามเสียงนั้นไปอย่างช้าๆ หัวใจเต้นแรงขึ้น ปลายนิ้วเริ่มเย็นเฉียบ เมื่อก้าวขึ้นบันไดไม้เขารู้สึกถึงแรงสั่นเล็กๆ เหมือนพื้นกำลังบอกความลับที่ไม่อยากเผย ประตูห้องของลูกเปิดแง้ม แสงไฟสลัวลอดออกมาเป็นเส้นบางๆ เขายื่นมือไปผลักประตู ช้า มั่นคง แต่เปี่ยมด้วยความกังวลที่บีบคอหายใจ ภายในห้องเต็มไปด้วยกลิ่นน้ำหอมของแม่บ้าน กลิ่นที่เข้มเกินกว่าจะเป็นเพียงกลิ่นติดตัว เหมือนเธอเพิ่งใช้มันอย่างตั้งใจ ลูกชายของเขายืนนิ่งอยู่กลางห้อง ใบหน้าซีด สายตาไม่กล้ามองพ่อ ส่วนแม่บ้านกำลังก้มตัวทำบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจในแวบแรก มือของเธอสั่นเล็กน้อย เหมือนกำลังปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ ลมหายใจของเขาหนักขึ้น เขาก้าวเข้าไปอีกหนึ่งก้าว เสียงพื้นไม้ดังเอียดก้องในห้องเงียบงัน แม่บ้านสะดุ้งสุดตัว รีบหันหลังกลับ และสิ่งที่อยู่ในมือของเธอทำให้หัวใจของมหาเศรษฐีหยุดเต้นไปชั่ววินาที เธอกำลังถือกล่องไม้เล็กขนาดฝ่ามือ ลวดลายเก่าแก่ถูกแกะสลักอย่างประณีต เหมือนของที่ไม่ควรอยู่ในบ้านหลังนี้ตั้งแต่แรก แววตาของเธอเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เหมือนถูกจับได้ในสิ่งที่ไม่ควรทำ ลูกชายของเขาถอยหลังไปชิดกำแพง ราวกับกลัวว่าพ่อจะเห็นบางอย่างที่เขาเองก็ไม่สามารถอธิบายได้ เขาก้าวเข้าไปชิดทั้งคู่ กลิ่นไม้เก่าจากกล่องนั้นลอยออกมาแรงขึ้น กลิ่นเหมือนห้องใต้ดินที่ถูกปิดมานาน กลิ่นเหมือนอากาศอับที่ซ่อนความลับบางอย่างไว้ แม่บ้านกอดกล่องนั้นแน่น นิ้วทั้ง10กดลงบนฝา เหมือนป้องกันไม่ให้สิ่งที่อยู่ข้างในหลุดรอดออกมา เขาถามเสียงต่ำ เสียงที่กดแน่นด้วยความโกรธและความสับสน ว่ากำลังทำอะไรกับลูกของเขา แม่บ้านเม้มปาก น้ำตาคลอ แต่ไม่พูดแม้แต่คำเดียว ลูกชายของเขาสั่นเล็กน้อย สายตาต้องไปที่กล่อง เหมือนกลัวมันมากกว่ากลัวพ่อเสียอีก มหาเศรษฐีมองเห็นบางสิ่ง รอยเส้นสีดำบางๆปรากฏบนข้อมือของลูก เหมือนหมึกที่เพิ่งถูกวาด และลวดลายนั้นดูแปลกเกินกว่าจะเป็นภาพเล่นของเด็ก เขายื่นมือไปจะคว้ากล่อง แต่แม่บ้านถอยหลังอย่างรวดเร็ว หลังของเธอกระแทกโต๊ะทำให้ของตกลงพื้นดังลั่น เสียงนั้นดังก้องไปทั่วห้องเหมือนสัญญาณเตือนบางอย่างถูกปลุกขึ้น ลูกชายของเขาร้องด้วยเสียงสั่น ขอให้พ่ออย่าแตะกล่องนั้น น้ำเสียงเต็มไปด้วยความหวาดกลัวจริงจัง ราวกับกลัวว่าความมืดอะไรบางอย่างจะตื่นขึ้น เขามองหน้าลูก และเห็นในดวงตาคู่นั้น ความหวาดผวาที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แม่บ้านยกกล่องขึ้นสูง เหมือนเตรียมทำบางสิ่งที่เขาไม่ทันคาดคิด นิ้วของเธอสั่นแรงจนฝาเริ่มเปิดออกเล็กน้อย ช่องเล็กๆระหว่างฝาที่เปิดเผยเพียงเสี้ยวเดียวทำให้ลมเย็นจัดพุ่งออกมา เหมือนลมหายใจของสิ่งที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่ แสงในห้องกระพริบ อุณหภูมิลดลงจนผิวหนังเขาชา แม่บ้านพูดเบาๆ เสียงเหมือนกระซิบจากที่ไกลมาก ว่ามันสายเกินไปที่จะหยุดแล้ว เขาอ้าปากจะถาม แต่ทันใดนั้นเอง มีเงาดำบางอย่างเริ่มขยับอยู่ภายในกล่อง ช้า ยาว เหมือนกำลังคืบคลานออกมาอย่างจงใจ เงาดำคืบคลานออกมาจากกล่องช้าๆ แต่ทุกการเคลื่อนไหวของมันกลับหนักแน่นและทรงพลัง เหมือนสิ่งมีชีวิตที่ถูกกักขังมานานหลายปี ลูกชายของเขาร้องลั่น แต่เสียงนั้นกลับสั่นเครือ ร่างของเด็กเกร็งจนแขนขาแทบไม่ขยับ เขาพยายามก้าวไปหาลูก แต่หัวใจกลับเย็นเฉียบราวกับถูกน้ำแข็งอัดอยู่ในอก แม่บ้านก้าวถอยหลัง ใบหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัว น้ำตาไหลลงบนแก้มอย่างไม่อาจห้าม แต่ยังพยายามกอดกล่องไว้แน่น ราวกับว่าถ้าเธอปล่อย สิ่งนั้นจะทำลายทุกอย่างในห้องทันที แสงไฟสลัวเริ่มสั่น และเงาดำก็ยืดตัวขึ้น รูปร่างค่อยๆชัดเจนขึ้น มันไม่เหมือนมนุษย์ ไม่เหมือนสัตว์ แต่กลับมีความรู้สึกที่คุกคามจนหัวใจแทบหยุดเต้น มหาเศรษฐีกลั้นหายใจ มือข้างหนึ่งยื่นไปยังลูกชาย อีกมือหนึ่งเกร็งแน่น ความคิดว่างเปล่า สมองหยุดทำงานเพราะความตื่นตระหนก แม่บ้านพยายามพูด เสียงเธอสั่นเครือ แต่คำพูดกลายเป็นเสียงกระซิบอันเย็นยะเยือก มันเป็นของมันเองไม่ใช่ของพวกเรา เงาดำเริ่มเลื่อนเข้ามาใกล้ ความเย็นแผ่กระจายจนเส้นเลือดในร่างกายเกร็ง ทุกวินาทีเหมือนถูกดึงยืดออก ความมืดรอบตัวหนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก ลูกชายของเขาเริ่มร้องไห้ แต่ครั้งนี้เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวจนแทบจะลืมตัวตน เขาเห็นสิ่งนั้นยืดตัวขึ้นสูงกว่าหัวเขา และลมหายใจร้อนจากมันพุ่งตรงมาที่หน้า แม่บ้านก้มตัวลง เหมือนกำลังจะปกป้องกล่อง แต่แรงของเงาดำทำให้เธอก้าวถอยหลัง แล้วร่างของเธอก็ล้มลงไปกับพื้น มหาเศรษฐีตัดสินใจกระโจนไปหยุด แต่แรงที่มองไม่เห็นดึงตัวเขาไว้ ราวกับถูกแรงแม่เหล็กอันมืดครอบงำ เขาพยายามดันเงาดำออก แต่ร่างของเขาไม่ขยับ สิ่งนั้นขยายตัวมากขึ้น และแผ่รัศมีเย็นจัด รอบห้องเหมือนถูกแช่แข็ง ทุกเสียงหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจของเขาที่เต้นแรงจนแทบแตกสลาย ลูกชายกอดขาเขาแน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม และในแววตาของเด็กชาย เขาเห็นความสยดสยองที่ทำให้หัวใจแทบแตกสลาย แล้ว เงาดำหยุดชั่วขณะ เหมือนสังเกตสิ่งมีชีวิตที่ยืนอยู่ตรงหน้า มันกวาดสายตาไปยังลูกชาย และมหาเศรษฐีรู้ทันที ว่าความจริงที่ซ่อนอยู่ในกล่องนั้น ไม่ใช่เพียงสิ่งของธรรมดา แต่เป็นความลับที่สามารถทำลายทุกชีวิตในบ้านหลังนี้ แม่บ้านก้มหน้า และพูดคำสุดท้ายด้วยเสียงแผ่วเบา ไม่มีใครควรเห็นจนกว่ามันจะพร้อม มหาเศรษฐียืนแข็งทื่อ ร่างเขาสั่นระริก สายตาจับจ้องไปยังกล่อง และเขารู้ว่า สิ่งที่อยู่ภายในกำลังรอคอยเขาอย่างไม่อดทนอีกต่อไป ความเงียบเข้าปกคลุมห้อง เสียงลมหายใจของเขาและลูกชายดังชัดเจนขึ้น แต่เงาดำยังนิ่ง และร่างของมันเหมือนซึมซับทุกความหวาดกลัวรอบตัว มหาเศรษฐีรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากกล่อง เหมือนมันพยายามเรียกเขาเข้าไปใกล้ แต่หัวใจเขาสั่นระริก สติเต็มไปด้วยความสับสนและความหวาดกลัว ลูกชายยังคงกอดขาของเขาแน่น น้ำตาไหลไม่หยุด เสียงสะอื้นแผ่วเบาเหมือนจะกลืนทุกสิ่งรอบตัว เขาเกื้อมือไปจับลูก พยายามให้ความมั่นใจด้วยสายตา แต่ในใจกลับรู้ว่า สิ่งที่รออยู่ภายในกล่องนั้นอันตรายเกินจะรับมือ แม่บ้านลุกขึ้นยืน ใบหน้าเธอซีดเผือด แต่ยังพยายามปกป้องกล่องด้วยทุกแรงที่มี อย่า อย่าเปิดมัน มันไม่มากับเรา เธอกระซิบเสียงสั่น เหมือนกำลังต่อสู้กับความกลัวที่ฝังลึกในจิตใจ แสงไฟกระพริบแรงขึ้น และเงาดำขยับตัวอีกครั้ง รูปร่างยืดยาวขึ้น เหมือนเตรียมพร้อมจะทะลวงออกมาจากกล่อง ลมหายใจเย็นจัดพุ่งออกมาเป็นระลอก ทำให้ขนตามแขนของเขาตั้งชัน มหาเศรษฐีตัดสินใจก้าวเข้าไป แต่ทุกก้าวเหมือนถูกแรงลม Invisible ดึงกลับ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ยากจะอธิบาย ลูกชายกอดตัวเขาแน่นกว่าเดิม เสียงร้องของเด็กดังชัดขึ้น และเขาได้ยินเสียงที่ไม่ควรได้ยิน เสียงกระซิบแผ่วเบาจากภายในกล่อง เหมือนมีใครกำลังเรียกชื่อของลูกชาย แม่บ้านสะดุ้งสุดตัว พยายามปิดกล่องให้แน่น แต่เงาดำค่อยๆแทรกออกมาทีละน้อย และสายตาของมันมองมาที่มหาเศรษฐีตรงๆ เต็มไปด้วยความเข้าใจและความโกรธ เหมือนสิ่งนั้นรู้ว่าตัวเองถูกขัดขวาง มหาเศรษฐีรู้สึกถึงแรงดึงที่รุนแรงขึ้น เหมือนมีพลังที่มองไม่เห็นพยายามดึงให้เขาเข้าไปใกล้ ทุกเส้นเลือดในร่างกายร้อนขึ้น ความกลัวและความอยากรู้ชนกันจนแทบจะทำให้เขาสติแตก ลูกชายเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลเป็นสาย และพูดเบาๆด้วยเสียงสั่น พ่อ อย่าเปิดมัน มันจะทำร้ายเรา แต่มหาเศรษฐีรู้ แล้วว่าเวลาหยุดอยู่ไม่ได้ เพราะสิ่งที่อยู่ในกล่องกำลังรอเขา รอให้ใครสักคนยอมรับมัน รอให้ความลับที่ซ่อนอยู่เปิดเผย แม่บ้านร้องออกมา หยุด อย่าเข้าไปใกล้ ถ้าคุณทำ คุณจะไม่มีวันกลับเหมือนเดิม แต่เงาดำไม่สนใจ มันเริ่มแผ่เงาเข้ามาในห้อง ความเย็นแผ่ไปทั่ว ทำให้แสงไฟกระพริบแรงขึ้น เสียงลมหายใจเย็นจัดดังชัดเจนในทุกอณูของห้อง มหาเศรษฐียืนแข็งทื่อ หัวใจเต้นแรง และสายตาของเขาจับต้องไปยังกล่อง รู้ว่า เมื่อเขาก้าวเข้าไปอีกก้าว ความจริงที่ซ่อนอยู่ภายในกล่องจะเปลี่ยนทุกสิ่งไปตลอดกาล มหาเศรษฐีหยุดชั่วครู่ หัวใจยังเต้นแรงแต่สติกลับชัดเจนขึ้น เขามองลูกชายและแม่บ้าน เห็นความหวาดกลัวในสายตาแต่ก็เห็นความเชื่อใจที่พวกเขามีต่อเขา เขาก้มลงพูดเบาๆกับลูก พ่ออยู่ตรงนี้แล้ว ทุกอย่างจะปลอดภัย ลูกชายพยักหน้า แม้เสียงยังสั่นแต่ความกล้าเริ่มปรากฏขึ้น มหาเศรษฐีหันไปมองกล่องอีกครั้ง หยิบมันขึ้นอย่างระมัดระวัง และค่อยๆวางลงบนโต๊ะ เขาไม่เปิดมันอีก เพราะบางความลับไม่จำเป็นต้องเปิดเผยเพื่อความสงบของชีวิต แม่บ้านถอนหายใจอย่างโล่งอก น้ำตาไหลแต่เป็นน้ำตาแห่งความสบายใจ เงาดำในกล่องสงบนิ่ง ราวกับรับรู้ว่าอำนาจของมันถูกยับยั้งไว้ด้วยความเข้มแข็งของเขา มหาเศรษฐีกอดลูกชายแน่น ความอบอุ่นของชีวิตจริงค่อยๆแผ่ซ่าน เขารู้สึกถึงความปลอดภัยและความรักที่แท้จริง แม้ความลึกลับยังอยู่รอบตัว แต่หัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความมั่นคง แสงไฟในห้องค่อยๆอบอุ่นขึ้น ความเงียบที่หนักแน่นก่อนหน้านี้ค่อยๆจางหาย บ้านกลับมาสงบอีกครั้ง เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของลูกชายเติมเต็มโถงใหญ่ มหาเศรษฐีถอนหายใจยาว รู้ว่าแม้โลกนี้จะเต็มไปด้วยความลึกลับและสิ่งที่ไม่อาจเข้าใจ แต่ความรักและความเข้มแข็งของครอบครัวคือสิ่งเดียวที่จะยืนหยัดได้เหนือความมืดใดๆ เขามองกล่องอีกครั้ง ยิ้มบางๆกับตัวเอง แล้วค่อยๆเดินออกจากห้อง พาลูกชายไปสู่ห้องนั่งเล่น พร้อมกับรู้ว่า วันนี้ทุกคนยังปลอดภัย และความลับนั้นจะยังคงอยู่เฉพาะในความมืดของมันเอง